ฤทธิ์ตันอาลีรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสระโบสถ์
พลตำรวจตรีพัลลภ อแหลมล่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ตามประเพณีไทย ในวันดังกล่าวจะมีประชาชน
ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านนิวัฒน์รุ่งสาครมีราชการแต่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดงานในวันนี้จึงได้มอบหมายให้ผม มาทำหน้าที่ ร่วมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงในครั้งนี้ ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย มาตรการการปฏิบัติหน้าที่ ดูแลรักษาความปลอดภัยเรียบร้อย เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน